โอ้ยมันคืออะไรคะ มันคืออะไรคะน่ะ ลอยมาจากกลางทะเล มันคืออะไรคะ โอ้ยมันคืออะไรเนาะ มันคืออะไรเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ โอ้ยเห็นตอนแรกตกใจคืออะไร นึกว่าปลาโลมา นึกว่าปลาโลมานะคะ ไม่ใช่นะคะโฟกไปเขี่ยขึ้นเลยโฟกไป ขยะก้อนใหญ่เลยเขี่ยขึ้นเลยลูกขึ้นเลย เขี่ยขึ้นเลยหนู เขี่ยขึ้นเลยหนู เออเขี่ยขึ้นเลยเกยละ เขี่ยขึ้นเลยหนู ใหญ่มากเลยอ่ะไม่รู้ใครทิ้งมาโอ้โห ไปอยู่กลางทะเลได้ไงเนี่ย เอาขึ้นเลยหนูเอาขึ้นเลยเออเอาขึ้นเลยลูก โอ้ขึ้นไหวไหมน่ะ เอามือดึงเลย ขึ้นไหวไหมน่ะลูกโอ้โหอะไรเนี่ยนั่นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเอาขึ้นมาอีกลูก เออไว้เลยข้างบนบนเลยสูงๆเออโยนเข้าไป โอเค